รินเรื่อยเปื่อยสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นกันที่สวนสาธารณะลอยฟ้า ใจกลางกรุงแห่งเดียวในซานฟรานซิสโก ที่มีชื่อว่า Salesforce Park ค่ะ มาดูบรรยากาศของสวนลอยฟ้ากันนะคะ ว่าจะมีความสวยงามเก๋ไก๋ยังไง แล้วก็มีพันไม้นานาชนิดมากมายขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามดิฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่downtown ซานฟรานซิสโกค่ะ เพราะว่าเราจะไปเดินเล่นที่สวนลอยฟ้าใจกลางกรุงกันที่นี่นะคะ ที่ Salesforce Transit Center ค่ะ แล้วก็เจ้าสวนสาธารณะลอยฟ้าที่วันนี้เราจะไปดูเนี่ยนะคะ อยู่ชั้นดาดฟ้าค่ะ rooftop เลยของบริเวณตึกที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้ก็คือตึก Salesforce Transit Center หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือหมอชิตนะคะ เพราะว่าเป็นตึกที่เป็นศูนย์รวมของรถเมล์แล้วก็รถเดินทางต่างๆนะคะ ที่เป็นทั้งสายขาเข้า แล้วก็ขาออกจากซานฟรานซิสโกนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าสวนสาธารณะลอยฟ้าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะไป ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะต้องมีการใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีกฎออกมาไว้นะคะ ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ด้านนอกก็ตามนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาตั้งแต่เดินเข้าตึกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดเลยค่ะ ด้านนี้เป็นทางเข้านะคะ ก็เห็นชื่อตึกเลยนะคะ เขียนไว้ชัดเจนว่า Salesforce Transit Center นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ที่ดิฉันมาก็เข้าใจว่าก็ค่อนข้างเงียบเหงาอยู่นะคะ เข้ามาด้านในแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น Plaza Hall นะคะ ก็คือเป็นบริเวณลานกว้างเลยค่ะ เป็น hall กว้างเลย ห้องโถงกว้าง แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางบันไดเลื่อนที่จะขึ้นไปด้านชั้นบนนะคะ ชั้นบนนี้ก็จะเป็นสถานีรถต่างๆนะคะ รถสายต่างๆ แล้วก็เมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุด นั่นก็คือจะเป็นสวนสาธารณะที่เราจะไปกันวันนี้ค่ะ ทางขึ้นสวนนะคะ ก็สามารถขึ้นได้ทั้งทางบันไดเลื่อน แล้วก็ทางลิฟท์ที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ไม่รอช้าเราขึ้นบันไดเลื่อนกันเลยค่ะ สวยงามมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหมใน Plaza Hall นี้นะคะ ก็จะมีงานศิลปะต่างๆ ที่เป็นงานศิลปะที่อยู่บนพื้นนะคะ เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีความหมายทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นดอกป๊อปปี้ เป็นดอกอะไรต่างๆนะคะ ก็มีศิลปินที่เป็นคนมาสร้างสรรค์งานพื้นตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เก๋ไก๋มากนะคะ เมื่อขึ้นบันไดเลื่อนมาเราก็เจอทางเข้าแบบนี้เลยค่ะ เป็นประตูทางเข้าสวนสาธารณะของเรานะคะ นี่แน่เขาก็มีป้ายต้อนรับนะคะเป็นการต้อนรับการเดินขึ้นมาบนสวนของเราในวันนี้นะคะสวนสาธารณะของเรา ป้ายตรงนี้ก็บอกไว้เหมือนกันค่ะว่า Public Park นะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ All are welcome ก็คือทุกคนก็สามารถมาได้เหมือนกันนะคะ เท่าที่ดิฉันอ่านข้อมูลมาเนี่ยนะคะสวนนี้มีความกว้างถึง 5.4 เอเคอร์ค่ะคุณ ถ้าคิดเป็นไร่นะคะก็คือ 13 ไร่นะคะ แล้วบริเวณด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มีน้ำพุค่ะที่ก็จะไหลมาเรื่อยๆนะคะ น้ำพุเนี่ยนะคะก็เขาชื่อว่า Bus Fountain นะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำพุที่เคลื่อนตัวตามรถที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะเซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะ เมื่อมีรถบัสวิ่งผ่านนะคะ น้ำพุนางก็จะขึ้นมา เป็นความคิดที่เก๋ไก๋อยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็แสดงว่าด้านล่างตรงนี้มีรถอยู่นะคะ รถเคลื่อนที่อยู่ด้านล่างรถบัสนะคะ สวน Salesforce Park เนี่ยนะคะเขาก็เปิดบริการให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาเดินเล่น มาออกกำลังกาย มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มาใกล้ชิดกับธรรมชาติใกล้ชิดกับต้นไม้ได้ทุกวันเลยค่ะคุณ โดยที่เขาจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ จนถึง 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มเลยทีเดียวค่ะคุณ ตอนนี้ไหนๆเรามาถึงกันแล้วนะคะ เราไปเดินให้ทั่วกันเลยค่ะ บน Salesforce Park เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการจัดบริเวณสวนต่างๆนะคะ เป็นโซนต่างๆของพันไม้ต่างๆ แต่โดยรวมแล้วก็จะเป็นลักษณะของแคลิฟอร์เนียเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ คุณผู้ชมลองคิดภาพดูสิฮะ ตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็จะต้องขนดินขึ้นมาจำนวนมากขนาดไหนที่จะมาสร้างปลูกต้นไม้ต่างๆ ได้ขนาดนี้นะคะ แต่ละที่แต่ละมุมเนี่ยเขาก็จะมีโซนของเขาว่า อันนี้เป็นตะบองเพชร อันนี้เป็นต้นไม้ชนิดนู้นชนิดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่ถึง 10 ที่ด้วยกันนะคะ บนสวนสาธารณะลอยฟ้าเนี่ยนะคะ เขาก็ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ ๆ นะคะ ไว้ถึง 600 ต้นเลยค่ะ ส่วนต้นเล็ก ๆ ในลักษณะนี้นะคะ ก็มีถึง 16,000 ต้นนะคะ หลากหลายนานาพันธุ์มากมายเลยค่ะ เก๋ไก่เนาะแล้วก็บริเวณด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ ก็คือ Salesforce Park Amphitheater ค่ะ ก็คือเป็นเวทีกลางแจ้งอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งเขาก็จะไว้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างเช่นมีคลาสโยคะกลางแจ้ง มีการเล่นดนตรี มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เก๋ไก๋อยู่เหมือนกัน แต่ช่วงนี้เขาก็จะมีการงดการชุมนุมรวมตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นพวกโยคะต่างๆ การออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ต่างๆ ก็งดอยู่ช่วงนี้นะคะ อย่างโซนนี้นะคะเขาก็จะมีการปลูกตะบองเพชรต่างๆค่ะคุณขาแล้วก็ในป้ายนี้นะคะเขาก็จะมีการอธิบายว่าอ๋อต้นพวกนี้นะคะก็มาจากเม็กซิโกมั่งแอริโซนามั่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ตะบองเพชรพวกนี้ก็จะอยู่ในที่ที่เป็นอากาศแห้งนะคะแต่ว่าเขาก็สามารถนำขึ้นมาปลูกบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ในความคิดของดิฉันนะคะความเก๋ไก๋อีกอย่างหนึ่งของสวนสาธารณะลอยฟ้าแห่งนี้ก็คือว่าเราจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะคุณหญิงดูตรงนี้สิคะมีต้นไม้สวยงามแล้วเสร็จแล้วมองลงไปตรงนู้นนะคะก็จะเห็นไฮเวย์มีตึกต่างๆมากมายมันเป็นความแบบนี่คือชีวิตของคนกรุงนะคะก็คือเราสามารถนำต้นไม้นำพืชต่างๆขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยนะคะบนตึกสูงเลยค่ะบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะปลูกต้นไม้ที่เรียกกันว่าเหมาะสมกับสภาพอากาศของซานฟรานซิสโกก็คือมีหมอกแล้วก็มีลมนะคะซึ่งก็ตัวอย่างก็อย่างเช่นต้นไม้พวกนี้นะคะมี Australian Tea Tree มี Monterey Cypress นะคะซึ่งก็จะเป็นต้นที่ดูสิคะเป็นใบในลักษณะนี้ค่ะนางก็อยู่ได้นะในความหมอกความลมความฝนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ที่หน้าตาแปลกๆนะคะเขาชื่อว่า Monkey Puzzle Tree ค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศชิลีแล้วก็อาร์เจนตินานะคะชื่อของนางเนี่ยว่า Monkey Puzzle Tree ก็เพราะว่ารูปร่างลักษณะของต้นเขาเนี่ยนะคะหงิกงอโค้งต่างๆเงี้ยทำให้ลิงงงค่ะปีนไม่ถูกค่ะนี่ก็คือที่มาของชื่อ Monkey Puzzle Tree นะคะ โซนนี้นะคะตามป้ายเขาก็เขียนว่าเป็น Palm Garden นะคะก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลของต้นปาล์มค่ะส่วนบริเวณนี้นะคะก็เป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศ South Africa ค่ะคุณขาเป็นสวนที่เขาจัดไว้สำหรับต้นไม้ที่มาจากประเทศ South Africa เลยนะคะคุณดูต้นไม้เหล่านี้สิคะโหเจริญเติบโตงอกงามมากเลยสวยสุดๆน่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ยังอุตส่าห์มีทำโซนให้เด็กเล็กๆนะคะมาเล่นปีนป่ายอะไรต่างๆได้นะคะเห็นแล้วก็อยากปีนเหมือนกันคุณส่วนตรงนี้นะคะเขาตั้งชื่อว่า Australian Garden ค่ะเพื่อนๆก็ลองดูกันเอาเองนะคะว่าเป็นต้นไม้ที่พบได้ในออสเตรเลียจริงหรือเปล่าเนาะดิฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้พวกนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่ามุมนี้สวยมากเลยมีดอกไม้น่ารักมากเลยค่ะ บริเวณที่เก๋ๆของสวนสาธารณะลอยฟ้าแห่งนี้นะคะอีกที่หนึ่งก็คือตรงที่ดิฉันกำลังเดินอยู่ตรงนี้ค่ะคุณตอนนี้แดดจ้าๆอาจจะดูไม่ออกนะคะแต่จริงๆแล้วบริเวณพื้นด้านนี้นะคะทั้งหมดนี่เลยค่ะคุณเป็นกระจกนะคะซึ่งถ้าเราอยู่บริเวณพลาซ่าฮอลล์ด้านล่างเมื่อสักครู่นี้ที่เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถเงยหน้ามองเห็นเท้าได้เลยค่ะเท้าของคนที่เดินไปมาตรงนี้นะคะเดินแล้วก็แอบเสียวไส้อยู่เหมือนกันนะคะจะว่าไป ดูสิคะคุณผู้ชมถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าที่อยู่บนดาดฟ้าของตึกอีกทีนะคะสวยมากๆเลยค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมมาเดินบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้เห็นความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าต่างๆได้สัมผัสกับธรรมชาติต่างๆใจกลางกรุงแบบนี้เลยค่ะกับรินเรื่อยเปื่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เราได้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะลอยฟ้า Salesforce Park นะคะสวยมากๆเลยดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรินเรื่อยเปื่อยในวันนี้แล้วก็ติดตามรินเรื่อยเปื่อยทั้งทาง Thai Taryn ทาง Facebook แล้วก็ Thai Taryn ทาง YouTube นะคะวันนี้ดิฉันก็จะมาขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะสำหรับสถานที่สวยๆแห่งนี้ที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็เป็นปอดสีเขียวให้กับดาวทาวน์ซานฟรานซิสโกนะคะไว้เราเจอกันใหม่กับรินเรื่อยเปื่อยแล้วก็รินเรื่อยเปื่อยไลฟ์นะคะในสัปดาห์ต่อไปค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ